ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมงานพิธีบวงสรวงเปิดโภคทรัพย์พุทธาภิเษก เทวาภิเษก องค์ท้าวเวสสุวรรณ ณ วัดบ้านทุ่งเสรี ถนนพระรามเก้า ซอย สี่สิบเอ็ด แขวงสวนหลวง เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชนคณะศิษยานุศิษย์พร้อมกันณบริเวณพิธี เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาที ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์จุดเทียนชัย ประธานและเจ้าภาพฝ่ายฆราวาสร่วมจุดเทียนชัย รำเปิดฤกษ์เปิดชัย เปิดพระแม่ธรณี และรำสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พิธีสักการะบูชาและขอขมาลาโทษเทพยดา และองค์ท้าวเวสสุวรรณตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พิธีบวงสรวงโดยอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา พิธีสวดเปิดโภคทรัพย์ทั้งแปดทิศ ยี่สิบสี่ภูบังกร โดยอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา หนุมานและนางรำ รำถวายแด่เทพยดา องค์ท้าวเวสสุวรรณ ตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พิธีถอนคำสาบานโดยอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา กล่าวนำตัดสินบนที่เคยบนบานศาลกล่าวให้ขาดกัน กรวดน้ำรับพรอัญเชิญเทวดากลับ อย่าพลาด ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมงานพิธี บวงสรวงเปิดโภคทรัพย์พุทธาภิเษก เทวาภิเษก องค์ท้าวเวสสุวรรณ สั่งสมบุญบารมี หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป สนใจร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาเดอะไนน์พระรามเก้า ชื่อบัญชี วัดบ้านทุ่ง เลขที่บัญชี หก เจ็ด แปด ขีดหนึ่ง ขีดหกหกเจ็ดหนึ่งสอง ขีดสอง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดบ้านทุ่งเสรี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า หก ห้า สอง